กัด มาแล้วหนึ่งตัว กัดช่อน ดูเหมือนจะผอมนี่หว่าเนี่ย อ้วนไหม ยาวไว้เลย ไป อุ้ยคายแล้ว คายกัดแล้วมันคายเลยอะ คราวนี้ไม่คายแล้วคราวนี้ไม่คายแล้ว รอบแรกคาย รอบสองดูดเอาเลย อ้วนอยู่ ใช้ได้ สำหรับปลาช่อนตัวนี้นะครับรอบแรกมันกัดเสร็จแล้วมันคายเลยผมวัดว่าวมาทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าปลาจะไม่โดนเบ็ดเนี่ยเราสามารถตีซ้ำได้เลยนะครับรีบตีซ้ำเลยตรงจุดที่มันอยู่นะครับที่มันกัดเราเมื่อกี้เนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆลากช้าๆเอานะครับเมื่อกี้ผมลากช้าๆนะครับแล้วก็เคาะๆหน่อย มันก็ดูดเหยื่อเข้าไปเลยบุ๊บดูดแบบระแวงระแวงหน่อยครับไม่กัดตูมตามนะครับคือดูดแบบเบาๆนะครับ แล้วก็เรียบร้อยเสร็จกับปอมบีนะครับนี่ หนึ่งแต้มนะครับปลาท้องนา กะปอมBจัดให้ วิ่ง กัดปุ๊บมันพุ่งกัดปุ๊บมันดึงกระชากเลยครับ ใหญ่ไหมเนี่ย โอ้ยผอมก็ลองกองเลย โอ้โหอมเข้าไปมิดเลย ผอมจัด สุดยอด
คอกปลาช่อนแม่งโคตรเสี่ยงเลยปีนี้อุ๊ยอุ๊ย นี่
อะไรวะ ปลาอะไรไม่รู้
มาแล้ว
มันหลบเหยื่อล่างมาพอดี สงสัยมันจะตีไปกันแล้วล่ะ <laughs> อุ้ยเอา
บอกแล้ว
มากัดเลยตรงเนี้ยใหญ่ด้วย
ไอตัวเมื่อกี้แหละ
โอ้โห
<laughs> ไอตัวเมื่อกี้แหละ
โอ้โห ตีลูกคอกอยู่ โอ้โหเป็นโลเลย กัดเฉยเลย ลองตีคอกเล่นๆนะครับเมื่อกี้นี้
มีอีกไหมวะแบบนี้
โอ้โหโคตรฟุกอะตัวเนี้ยคือผมอะ จะตีคอกปลาช่อนนะครับตีเล่นๆลองดูมันมีแม่มันจะกัดอะไรไหมอะไรเงี้ยครับเพราะว่าตะกี้เฮ้ยแม่มันขึ้นน้ำอ่ะแจ็ค
เออแต่มันไม่กัด
เพราะว่ามีเจ้าถิ่นนะครับผ่านไป3 คันเมื่อกี้นี้ผมก็เลยลองตีเล่นๆไหนๆก็ไม่มีอะไรตีครับลองตีดูแต่ว่า เป็นไปได้ไอ้ตัวนี้มากัดนี่ กัดกระป๋อมบีลากมาแบบไม่ได้ตั้งใจด้วย เนี่ยมากัดอยู่ด้านหน้านี่เองแสดงว่ามีปลาครับผม เฮ้ยได้เรื่องนะเนี่ย ได้แบบฟุกครับนี่เต็มคำเลย
มันจะกัดตั้งแต่ไม้นั้นแล้วนะ
ฮะ
มันจะกัดตั้งแต่ที่มันขยับแล้ว
มันขยับอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้
ไอ้ตรงสาหร่ายอ่ะ
เออ มันก็น่าจะตามออกมา
อ๋อ เหรอ ไม่ได้มองหรอก ไซส์เป็นโลอ่ะ <laughs> อะไรวะ
มาไงวะ
ได้แบบฟุกมาก โอ้สุดยอด ปอมบีจัดให้
แต่
ถ่ายรูปให้หน่อยนะ
มันทำท่าทำทางเหมือนคอกชะโดมาก
โอ้โห โอ้โหปลา ตัวเท่านี้นะ <laughs> โอ้โหฉีกเลย ตายแล้ว เล็กจัด ปล่อยเลย ไป ปล่อยไปก่อนครับกระอักเลือดเลย ให้มันไปรักษาตัวของมันเอง เล็กจัดเท่าดามเบ็ด ปลาผอม
เรือลงไปตีเลยอ่ะ
มีปิงนะ มีปิง มีปิง <laughs> เน้นไม่กล้าขึ้นอ่ะ
ตัว
ตัวมันผอมอ่ะ ปล่อยลงคลอง
นี้มันยืนได้ไหมเนี่ย
มาแล้วตัวหนึ่ง โอ้โห <laughs> สายป่า สายทำเค็มจริง เอา เอาไปจ้อย ไปถ่ายซ้ำ โอ้ย ขับแล้วขับแล้วขับแล้ววัดลอยเลยนะครับตัวนี้ วัดลอยเลยกอสายให้ตึงครับ วัดลอยลอยลอยจริง <laughs> โอ้ยโหดเกิน ปลาช่อนนะครับ ตัวไม่ใหญ่ โอ้ยโหดมันเกินไปเปล่าวะ ปากฉีกเลย วัดโหดไปหน่อยครับตัวนี้ ปลาช่อนนะครับไซส์ประมาณปอกแฮนด์ครับ เดี๋ยวผมรีบปล่อยเลย ไม่น่าโหดกับมันเลย ปล่อยฝั่งนี้ดีกว่าเนี่ยน้ำเยอะๆนี่ น้ำไหลนี่ โหดเกิน ไป โอ้โหน้ำร้อนจึงเลย โดนครับวิ่งเข้าหาเนี่ย นี่ วัดเบาๆนะครับเมื่อกี้ผมวัดปากฉีกไปทิ้งแล้ว เอาแค่เบาๆ พอเบาๆโอ้ยไซส์เดียวกันเลย <laughs> โอ้โหคายลูกปลาออกมา บานเลย นี่ครับ ไซส์เดียวกับเมื่อกี้เลย กัดกะปอมBนะครับเข้าเต็มคำเลยเนี่ย นะครับสำหรับเหยื่อตัวนี้นะครับเหมาะกับปลาช่อนนะครับเล็กๆหรือว่าไซส์โลเนี่ยก็เอาอยู่นะครับวิธีการลากก็ลากมาช้าๆนะครับแล้วก็ กัดปุ๊บเราลดคันเหมือนกบยางเลยครับตั้งหลักได้ก็วัดแบบที่ผมวัดเมื่อกี้ครับเนี่ยครับ ได้ตัวครับผม แต่มันไม่ใหญ่นะครับตัวนี้ <laughs> ผมไม่เอา ปล่อยฝั่งนี้ ปล่อยฝั่งนี้ ปล่อยน้ำลึก ไป เจอกบนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้ โอ้ยคาบคาบคาบ อ้าว โอ้ โอ้กระโดดขนาดนี้เหรอ เอ้า โอ้ยเต็มปาก ทำไมมันจะเชื่องขนาดนี้ โอ้ยเกินแล้วมั้ง โอ้ลากขึ้นมาได้เลยดูดิ ไม่ได้วัดไม่ได้อะไรเลย เชื่องเกิน เอา มิดเลย เอ้ย โอ้ย ไม่ได้วัดเลยเนี่ยเอาคายออกมาแล้ว น่าจะติดหน่อยนึงอ่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยกันแล้วกันถ้างั้น ถ่ายรูปหน่อย ล้างตัวหน่อยล้างตัวหน่อย เดี๋ยวปล่อยเดี๋ยวปล่อย เชื่องเกิน เดี๋ยวอย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยว นี่ อ้าวขับทาง เดี๋ยวแป๊บนึง มันจะไปกินของคนอื่นอีกวะเนี่ย เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวค่อยๆนี่ขนาดไม่ได้วัดมันนะเนี่ย ลิ้นยาวเพลิบเลยดูดิ ดู เสี่ยงเกิน เสี่ยงเกิน กบตัวนี้ หลังจะไปกินที่ซัว ไป